นี่นะครับนะ คืองัวใหม่นะครับนะ งัวใหม่นี่มันสิเบ่งแฮงแล้วก็ คือจับจุดยังไงมันสิฮ้อง ดังอ้อๆนี่คือแป๊บเดียวก็หลุดแล้ว แล้วตอนนี้ผมต้องไปซอยลูกงัวกันครับ <coughs> ตัวผู้ บอลลอนแต่ว่าลูกงัวต้องดูบ่ดีปานใด ก็ต้องไล่แม่มันลุกไปที่นี่ ลุก ให้ลูกให้มันไปเลี้ยงลูกมัน นี่คือเบื้องต้น ซอยไว้ ต้องเอากรงมา ใส่ไว้ อันนี้ก็ถ้าเฮาไล่แม่ มันลุกแล้ว มันก็สิ ดีต่อลูกมันเพราะว่า มันเลี้ยงลูกมัน ให้ลูกมันฟื้นไว้ บ่ให้มันนอนอยู่ท่านี้ ถ้ามันนอนอยู่ท่านี้ หมาจอกก็สิมากินมัน ถ้ามันมีโตมาเลี้ยอยู่มันก็หมาจอกก็สิบ่มากิน ครับนะ